แบบนี้เพราะว่าเราจะน้อยกว่าไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือเพลงของวง
ใช่ โฟอี
โฟร์อีฟ เออ
อืม
โอ้โห สวยเลิศเชิดหยิ่ง
สวยเลิศเชิด ไม่
จริงๆนะจ๊ะสวยีเลิศเชิดป่ะเคยฟังไหมเพลงเชียร์
ไม่ม สวยเลิศเชิดเฉย
Way too perfect for you now รู้ยังคะว่าเธอ
โอ้ยเปิดได้แฮนน่า
ๆโอ้โห
น่ะพลาดมาตอนนี้ก็สายไปแล้ว
ลูก
'Cause I'm too perfect for your love Way too perfect for you now รู้ยังคะว่าเธอน่ะพลาดมาตอนนี้ก็สายไปแล้ว Harder ใครก็บอกฉันน่ะเติมเจ็บและทำไมต้องคิดถึงเธออีก
ตากผ้าเหรอลิ
โอ
ต้องรอร้อรอรอรอไม่ได้ฉันไปครอบครองและตอนนี้ฉันดีเกินไปแล้วสำหรับเธอ 'Cause I'm too perfect for your love Way too perfect for you now รู้ยังแค่ว่าเธอน่ะพลาด
เฮ้ยน่ารักอ่ะ เนอะ
มาตอนนี้ก็สายไปแล้ว